ครับ ไฟ big M นะครับผมตามสั่งตามสั่ง โอเค ไฟหรี่ ครับผม ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟฉุกเฉิน ไฟถอย อ่ะ test ไปเอาโอเคนะครับผม ไฟถอยยิงเข้าป่าสำหรับที่บางคนคิดว่า LED มันจะสว่างหรือไม่ มามาลองดู ครับผม สว่างจัดจัด ดูความเข้มของแสงนะครับผม อ่าลองดูดิ หน้าไฟหน้าไฟ อ่าครับผม อ่ะลองปิด อ่ามาดูนี่มายิงใหม่ เราจะลองปิดไฟดู โอเค มาดูกองไฟนะครับผม โอเคเนี่ยนะครับ อ่า เปิดไฟ นี่ครับผม ไฟถอย โอเค